จะขายทีวีตัวแรกแล้วนะครับ และรุ่นที่จะนำมาพรีวิวนะครับ แนะนำก็ไม่อารุ่นที่จะมาบอก ถึงข้อเด่นนะครับ อธิบายถึงข้อ อาถึงคุณลักษณะของเขา แล้วก็บอกข้อดี แล้วก็ข้อที่ไม่เท่าไหร่ของเขา ในวันนี้ก็คือตัวของ ตัว SAMSUNG นะตาทิพย์ครับ โฟร์เค แอล อี ดี โฟร์เค SAMSUNG รุ่นนะครับ TU แปดพัน นะครับจะขนาดจอเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ที่ เป็นรุ่นปี 2020 นะครับ และ เว็บต่างประเทศมีการเปรียบเทียบกับตัวของรุ่นปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อเด่นนะครับ และข้อไม่เท่าไหร่ของเขากันนะ แต่บอกได้เลยนะครับ นี่ไม่ใช่รุ่นที่ผมแนะนำสำหรับทีวี SAMSUNG ที่เป็น แอล อี ดี ประจำปีนี้นะครับ รุ่นแนะนำก็จะเป็นรุ่น แปดพันห้าร้อย นะครับ แต่ถ้าใคร อดใจไม่ไหวหรืองบอยู่ในเร่งนี้เรามาดูข้อดีข้ออ่าข้อเด่นและข้อไม่เท่าไหร่ของเขากันสักครู่มาเจอกันครับ สวัสดีครับ ผม pek นครนะครับ เจ้าของช่องนี้นะครับ ช่อง pek นคร pek นอหนูคอควายรอเรือนนะครับ รวมถึงเจ้าของเพจ pek นคร คนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียง เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเสียงทั้ง เอ วี อาร์ ทั้งลำโพงทั้ง soundbar รวมถึงตัวของทีวีนะครับ อาจลามไปถึงโปรเจคเตอร์ด้วย ก็มาติดตามเรื่องของความคืบหน้าของวงการ และก็ตัวของความรู้เทคนิคนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมเจอได้ในเพจนี้และช่องนี้นะครับ วันนี้ อย่างที่เกริ่นไปผมจะมา บอกนะครับถึงนี่นะครับรุ่นนี้มีวางจำหน่ายแล้วบนเพจ pek นครนะครับ คนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียงในราคาพิเศษนะครับ ตัวนี้ก็คือที่จะมาอธิบายท่านทางก็คือตัวของ TU แปดพัน นะครับ และ ผมไม่ขอเอาภาพจากตัวของเว็บที่อ้างอิงมาขึ้นนะครับ เพราะว่าเจอตัวของ YouTube ไม่รู้ว่าลบด้วย เอ ไอ หรืออะไรไปคลิปตัวของ สามพันเจ็ดร้อย ตัวเดนอนของผมโดนลบไปโดยไม่ได้อุทธรณ์อะไรเลยนะครับ ในตัวของ YouTube ผมก็งงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมจะไม่เอาภาพนะครับจากตัวของเว็บที่อ้างอิงนะครับ แต่เว็บที่ผมอ้างอิงก็คือเว็บ Arting นะครับ Arting ได้ เปรียบเทียบนะครับตัวของ ทีวี TU แปดพัน นะครับ นี่คือย่อ SAMSUNG นะครับ TU แปดพัน เปรียบเทียบกับตัวของ อาร์ ยู แปดพัน TU แปดพัน เป็นรหัสรุ่นของปี 2020 ของ SAMSUNG นะครับ ส่วนตัวของ อาร์ ยู แปดพัน เป็นรหัสรุ่นของปี สองพันสิบเก้า สิ่งที่เขา เอามาเปรียบเทียบมันก็ ไล่ยาวไปตั้งแต่เรื่องของดีไซน์นะครับ คุณภาพของภาพนะครับ แล้วก็ตัวของ local dimming ของเขามีเรื่องของ Gray Uniform นะครับคือการเกลี่ยสีเทานะครับมีเรื่องของมุมมอง viewing นะครับมีเรื่องของ reflection คือการสะท้อน เอช ดี อาร์ นะครับก็คืออการดูภาพแบบ standard นะครับแล้วก็ High Dynamic Range ก็คือ เอช ดี อาร์ นะครับในเรื่องของอคุณภาพที่ให้มานะครับมี Color Color Gamut นะครับแล้วก็มีเรื่องของ Response Response Time นะครับมีของ บี เอฟ ไอ นะครับก็คือ Back Back Black Frame Insert นะครับก็คือเรื่องการ insert ภาพเฟรมภาพดำเข้าไปนะครับเพื่อเสริมให้ภาพดูดีนะครับดูลื่นขึ้นด้วยมี input lag นะครับแล้วก็ไปเล่าไปพูดเรื่องเรื่องของเสียงเรื่องของอะไรแต่ผมไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่ผมไม่ความสำคัญกับส่วนที่กล่าวให้ท่านฟังนะครับทีนี้ มาดูตัวของ TU แปดพัน นะครับ TU แปดพัน เป็น รุ่นที่ เขาบอกว่าการออกแบบนะครับมาดูการออกแบบการออกแบบนี้คล้ายกับตัวของ คิว หกสิบ ที นะครับขาตั้งนะครับเป็นแบบตัวของขาถ่างอยู่ด้านข้างนะครับเกือบจะข้างสุดนะครับก็จะวางยากหน่อยนะสำหรับคนที่ โต๊ะนะครับค่อนข้างจะแคบนะครับก็วัดความยาวกันไปให้ดีนะครับถ้าท่านจะซื้อรุ่นนี้นะครับตัวของ พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มีมาให้สามพอร์ตเป็นด้านข้างหนึ่งพอร์ตนะครับเป็นด้านหลังหนึ่งพอร์ตมี optical ด้วยนะครับมีพอร์ตแลน นะครับ ทีนี้ มาดูนะครับสิ่งที่เป็นคุณภาพของ ภาพของเขาแล้วกันนะครับไล่กันตั้งแต่ Contrast Ratio นะครับตัวของ SAMSUNG จะใช้ตัวของ Panel เป็น วี เอ นะครับ ตัวนี้ Contrast Ratio นะครับออกมาที่คะแนน เก้าจุดสอง นะครับ ในเมื่อเทียบกับตัวของ อาร์ ยู แปดพัน รุ่นรหัสปีที่แล้ว คะแนนอยู่ที่ เก้า เพราะฉะนั้นเรื่องของ Contrast Ratio นะครับตัวของรุ่น TU แปดพัน นี่ดีกว่านะครับก็คือ Contrast ดีนะครับแต่เนื่องจากเขา local dimming ของเขานะครับเขาจะตัวของ panel เขาจะเป็นแบบ แปด LED นะครับ จึงตัวของการทำ local dimming นะครับก็จะด้อยคุณภาพหน่อยนะครับก็เป็นธรรมดาของรุ่นล่างๆรุ่นกลางๆนะครับเพราะถ้ารุ่นสูงเขาจะใช้เป็น full array local dimming กันนะครับ มันตรงตรงหัวข้อนี้เขาจะข้ามไปตัวของ Gray Uniform นะครับคือการเกลี่ยสีเทานะครับคือสีเทาเนี่ยถ้า ให้ดีนะครับต้องเป็นสีเทาแบบไล่ระดับความเทานะครับแบบไม่มีให้เราเห็นเป็นบล็อกนะครับเป็นบล็อกว่าโอ้มันมีมันการมันเกิดการแยก นี่เทามากนี้อีกบล็อกมันเป็นเทาอะไรไหมคือมันต้องเกลี่ยแบบ smooth เลยนะครับอ่า ทีนี้ตัวของคะแนนในการเกลี่ยสีเทาเนี่ยสีเทาเนี่ยก็จะมีผลต่อเรื่องของความสวยงามในการรับชมภาพนะครับยิ่งในเรื่องของฉากที่มืดอะไรแบบนี้ตัวของคะแนนของเขาอยู่ที่ตัว TU แปดพัน อยู่ หกจุดเก้า นะครับตัวของ อาร์ ยู แปดร้อย แปดพัน อยู่ที่ เจ็ดจุดแปด นี่คือสิ่งที่เขาด้อยกว่านะครับคะแนนนะครับ Viewing Angle Angle นะครับก็คือมุมมองนะครับมุมมองตัวของ อาร์ ทิง ให้คะแนนแค่ ห้าจุดห้า นั่นแสดงว่าถ้าใครพูดถึงว่า วี เอ ดีนะครับมันก็ไม่ได้ดีทุกรุ่นนะครับก็ได้แค่ ห้าจุดห้า นะคือคะแนนของเขาเต็ม สิบ นะครับผ่านครึ่งมานิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นรุ่นนี้ถ้าท่านจะซื้อไปดูกันเป็นครอบครัวเน้นย้ำว่ามุมมองไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือนั่งด้านข้างความคมชัดจะลดลงเยอะนะครับ Reflection นะครับก็คือการสะท้อนหน้าจอนะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นะครับอันนี้ก็ไม่จะไม่เปรียบเทียบกับรุ่นเก่านะ เจ็ดจุดสอง ก็ประมาณหนึ่งนะครับก็ถือว่าเกินครึ่งมาระดับหนึ่งนะครับก็พอได้นะครับพอได้แต่ก็ยังมีการสะท้อนอยู่นะครับตัวของ เอช ดี อาร์ นะครับให้ได้ที่คุณภาพให้ได้ที่คะแนน เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับส่วนตัวของ อาร์ ยู แปดพัน อยู่ที่ เจ็ดจุดแปด นะครับก็ด้อยกว่า ตัวของ อาร์ ยู แปดพัน เอช ดี อาร์ นะครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับเมื่อไม่มี local dimming นะครับก็คุณภาพของการให้ High Dynamic Range เนี่ยก็จะลดลงนะครับก็ได้แค่ ห้าจุดแปด ในขณะที่ อาร์ ยู แปดพัน อยู่ที่ หกจุดสาม ก็ได้กว่าปีที่แล้วนะครับ Color Gamut นะครับคะแนนนะครับในเรื่องของสีความเม็ดอิ่มสีความนั่นแหละครับเรื่องเกี่ยวกับเม็ดสีนะครับที่จะให้ความสดใสสวยงามอะไรประมาณนี้อยู่ที่ หกจุดแปด ตัวของ อาร์ ยู แปดพัน เจ็ดจุดหก ก็ด้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ Response Time นะครับก็คือในอันนี้ในเรื่องของการตอบสนองในเรื่องของการเล่นเกมพวกนั้นแหละนะครับ คะแนนอยู่ที่ หกจุดสอง อาร์ ยู แปดพัน อยู่ที่ เก้าจุดสอง นะครับก็อืมนะ นะครับก็ อาร์ ยู แปดพัน ก็ก็นั่นกว่านะครับส่วนของ Black Frame Insert นะครับคะแนนอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับก็เป็นอะไรที่คะแนนพอได้นะครับคะแนนพอได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าเขาเหมาะกับอะไรนะครับ Input Lag ของเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเล่นเกมเหมือนกันนะครับก็จะอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด นะครับตัวของ อาร์ ยู แปดพัน อยู่ที่ เก้าจุดหก ก็เฉือนกันนิดหน่อยนะครับอ่านี่แหละครับนี่ก็คือคุณภาพของภาพโดยรวมของเขาทั้งหมดนะครับ เรา มาบอกถึงข้อดีของเขาแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของตัว ที ยู แปดพัน นี้นะครับ สิ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมาอ๋อผมเดี๋ยวไม่บอกว่าเอ๊ะแล้วตัว ที ยู แปดพัน มันพัฒนาอะไรขึ้นมาจากตัวของ อาร์ ยู แปดพัน นะครับในเมื่อเทียบกันหลายๆหัวข้อแล้วเนี่ยตัวของ อาร์ ยู แปดพัน คะแนนดีกว่านะครับซื้อรุ่นเก่าดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้ สิ่งที่ TU แปดพัน พัฒนาขึ้นนะครับก็คือเรื่องของการมี อี เอ อาร์ ซี แล้วนะครับแล้วก็ถ้าตามสเปครู้สึกจะเปิดตัวของ เอ แอล แอล เอ็ม แล้วนะครับ Auto Auto Latency Lag อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวของเรื่องของ lag ในการเล่นเกมของเขาก็จะดีกว่ามี บี เอฟ ไอ ที่คะแนนพอได้ Response Time นะครับก็อาจจะด้อยนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นตัวของ TU แปดพัน เนี่ยคือถ้าเอาไปเล่นเกมเนี่ยก็พอได้นะครับบอกได้เลยพอได้นะครับเพราะว่าเปิดตัวของ เอ แอล แอล เอ็ม แล้วมี อี เอ อาร์ ซี แล้วนะครับตัวนี้ ก็จะสามารถนะครับปล่อยเสียงนะครับที่เป็นรายละเอียดสูงมาทางตัวของ เอ อาร์ ซี ได้แต่ขึ้นอยู่กับว่า เอ่อ เนื่องจากตัวของ SAMSUNG เท่าที่ผมดูในเว็บตัวนี้แหละครับตัวของ Flat Panel เนี่ยเขาบอกไม่ไม่ support ตัวของ ดับเบิลยู เอช Mode นะครับแต่ก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าจริงๆรุ่นหลังเนี่ยก็ support แล้วก็ก็ก็เราก็ลองดูกันไปนะครับแต่เขาสามารถนะครับ ย้อนเสียงตัวรายละเอียดสูงกลับมาได้นะครับ เมื่อ Contrast Ratio เขาก็มีค่าค่อนข้างสูงนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะค่อนข้างที่จะเหมาะกับการ ที่เราจะใช้ในการดูหนังนะครับดูหนังเป็นหลักนะครับดูหนังเป็นหลักแล้วก็ ส่วนของการดูหนังที่พูดถึงนี้ก็ ตัวของ เอช ดี อาร์ อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านหวังกับโหมด เอช ดี อาร์ จะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าท่านดูกับตัวของ ทีวี เอช ดี อาร์ ธรรมดานะครับโหมดธรรมดาเนี่ยพวกทีวีทั้งหลายประมาณนี้นะครับก็ยังพอได้นะครับยังพอได้แล้วก็ ส่วนของ เอ่อ อี อาร์ ซี ที่เปิดมานะครับรวมถึง Input Lag ที่มีค่าดีอยู่นะครับตรงนี้คือถ้าใช้เล่นเกมเนี่ยก็จะ ก็จะเขาเรียกว่าถือว่า เป็นการเอาไปใช้ในคุณสมบัติที่เขาเด่นนะครับได้เอาขุดเอาคุณสมบัติที่เขาเด่นน่ะเอามาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้นะครับ TU แปดพัน เนี่ยก็เหมาะกับการดูหนังทั่วๆไปนะครับแล้วก็ ดูหนัง ในในในห้องที่ปรับสภาพแสงแล้วเนี่ยก็ก็พอได้นะครับก็พอได้แต่ว่าเอ่ออย่างนิดหนึ่งก็คือเรื่องของ เอช ดี อาร์ นะครับแล้วก็ ถ้า นิดหนึ่งอันนี้อันนี้อันนี้เป็นการเสริมความรู้นะครับถ้าท่านไม่จำเป็นนะครับถ้าท่านไม่จำเป็นต้องใช้ตัวของ อี เอ อาร์ ซี ไม่จำเป็นอย่างไรก็คือท่านจะมีอุปกรณ์ที่มีตัวของ Netflix Atmos แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น Apple โฟร์เค นะครับ ตัวของ อะไรนะ Amazon อ่า Amazon ตัวของ Fire Stick อะไรพวกเนี้ยคือไปลองดูนะครับอุปกรณ์ device ที่รองรับ Netflix Atmos แล้วเนี่ยก็ท่านก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวของโหมด อี เอ อาร์ ซี ในทีวีเพื่อย้อนตัวของ Netflix กลับมานะครับตรงนั้น ตรงนั้นนะครับท่านก็สามารถใช้ตัวของ เอ อาร์ ซี ธรรมดานะครับในแล้วก็ ท่านไปจัดหา อาร์ ยู แปดพัน ได้อ่าแล้วก็นิดนึงตัวอาติงก็บอกว่าตัวนี้ถ้าดูคุณสมบัติจริงๆเมื่อเมื่อไปเทียบกันกับ รายละเอียดเยอะๆเนี่ยเขาบอกไปใกล้ตัวของ เจ็ดพันหนึ่ง ด้วยซ้ำของรุ่นปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่จำเป็นต้องใช้ อี เอ อาร์ ซี ท่านลงเล็งตัวของ อาร์ ยู แปดพัน และก็ เจ็ดพันหนึ่ง พอยังยังได้นะครับยังได้แต่ถ้าท่านต้องการใช้โหมด อี เอ อาร์ ซี แล้วนะครับแล้วก็ต้องการเน้นเล่นเกมสักนิดหนึ่งนะครับก็คืออาจจะดูหนังครึ่งเล่นเกมครึ่งนะครับหรือว่าดูหนัง สามสิบเล่นเกมซะนี่เจ็ดสิบก็เอาไปใช้เล่นเกมมาว่างั้นเถอะก็รุ่นนี้ก็ก็พอได้อยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าดีมากนะครับแต่แต่ก็พอได้นะครับและแน่นอนครับซื้อที่เพจผมก็จะราคาพิเศษนะครับจากเว็บทั่วไปนะครับอันนี้ ขายจริงนะครับแต่ไม่ได้มาเยินยอนะครับเอาความจริงมาพูดให้ฟังนะครับและก็จะบอกท่านว่าเขาดีอย่างนี้เขามีข้อไม่เท่าไหร่อย่างนี้จะไม่พูดว่าจะพูดว่าไม่ดีอืมเดี๋ยว คนไทยนะรับกันไม่ค่อยได้นะครับก็เอาเป็นว่าไม่เท่าไหร่นะผมใช้คำว่าไม่เท่าไหร่นะครับอ่ะก็ว่ากันไปนะครับถ้าท่านรับได้นะครับกับข้อดีของเขาข้อไม่เท่าไหร่ของเขาราคาของเขานะครับแล้วก็ การเชียร์ของเซลล์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ก็เนี่ยนะครับฟังจากคลิปนี้ท่านก็จะรู้ข้อดีข้อเด่นของเขาแล้วก็จะเลือกก็ไปซื้อหากันได้นะครับแต่ซื้อกับผมก็มีมีอะไรมีก็ปรึกษาได้นะครับซื้อกับเซลล์ท่านก็ไปปรึกษาเซลล์นะครับขอย้ำหน่อยนะครับซื้อที่อื่นอย่ามาถาม pek นครนะครับแต่ถ้าซื้อกับ pek นครท่านถามได้นะครับและเมื่อท่านซื้อสินค้าชิ้นต่อไปเราก็จะดูแลกันเป็นพิเศษแล้วกันนะครับวันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนะครับ พรีวิวนะครับตัว TU แปดพัน แล้วก็แนะนำการเปิดตัวในการที่จะจำหน่ายตัวของทีวีผ่านเพจแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ